มันทับแม่โอค่ะแม่โอขยับขาไม่ได้อะ ฮะทำไมอะอ้อนอะไรป้าเขาให้กินแล้วไม่ใช่หรอ ฮะ ลุกมาคุยกันก่อนเร็วแม่ยึดค่ะเนี่ยแม่ขยับขาไม่ได้เลยตะคริวกินแล้วอ่ะลุกขึ้นก่อนแล้วคนเหน็บชากินแม่แล้วแล้วแล้วลุกขึ้นก่อนคนเก่งอึ๊บ เอาหน้าแม่รู้แม่รู้ว่าหนูต้องการอะไรหนูลุกขึ้นก่อนหนูลุกขึ้นก่อนเออหนูรู้เรื่อง หนูรู้เรื่อง เออ หนูรอแม่พูดคำนี้อยู่ใช่ไหม ใช่ไหมคะ ใช่ไหม เอามาให้หอมก่อน มาขอหอมก่อนขอหอมก่อน หอมแล้วรู้แล้วเดี๋ยวไปเอาอย่าโวยวาย
โอ้ย เหมือน
เอาไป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 รอไปรอไปรอไปแล้วไปแล้วไปรอที่คางไปรอเฉยๆรอเฉยๆเดินไปแล้วเดินไปแล้ว
ไปรอก่อนไปรอ นั่งรอนั่งรอ
นั่งรอ
รอ
เออเดินไปแล้วแม่เดินไปแล้ว
โอเค
นั่งเฉยๆ เหมือนจะหล่น อ่ะหล่นเก็บเศษให้หมดแม่เห็นอ่ะเก็บเศษให้หมดป้าสะบัดผ้าห่มหน่อยเหมือนจะหล่นอ่ะ เก็บเศษให้หมดนะแล้วก็เข้าที่ได้แล้วนะ เลิกหุนหวยได้แล้วนะ หมดแล้วนี่หมดยังเดี๋ยวพอตอนเช้าแม่ก็มากิ้งเจอค่ะเศษไก่เนี่ย อ่ะบางทีก็แบบน้องก็ อะไรนะลอดจมูกน้องไปบ้างอ่ะไปเข้าที่ เออ หลับบ้าง ได้สมใจแล้วเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นมานอนบนตัวป๊า นะ เดี๋ยวก็หลับละแล้วกลนขอกขอกป๊าก็ขาชาแทนละนอนพาดกลางเลยนะคะทุกคนนี่ดู นี่เขานอนบนป๊าเขา เรียบร้อยเลยปล่อยทิ้งตัวเต็มที่เลยทีนี้ นอนเลยใช่ไหม นอนแล้วนะ หางตกไหมอะ หางห้อยไหมไม่หางห้อยลงพื้นไหม โอ้ยหมดเรี่ยวหมดแรงเหรอโอ้ยดูดิไปดูซิเช็ดก่อน อ่ะเอางั้นนอนงั้นนอนไป ลุกขึ้นมางับมือป๊าอีกแล้วไม่ต้องไปอะไรอาวรบนคางอ่ะ ไม่ต้องอะไรอาวรแม่ก็ให้แล้วนอนได้แล้วนะแม่จะไปดับไฟแล้วนะ นะ แปวหน้างอแปว <laughs> นะ นอนแล้วนะ ดับไฟแล้วนะ
ตาฉ่ำ
โอ
สงสาร
้น่าสงสารอดอยากปากแห
แส้งมันส่องตามัน
ง ชีวิตไม่มีอะไรเลยไม่ได้กินอะไรตกถึงท้องเลยโอ้ยพ่อแม่เลี้ยงอดอดอยากอยากดูดิดูหมาดิหมาหมดแรงหมาเศร้า ทุย
เออ